พีคอะคาเดมี่ พีคอะคาเดมี่เชิญรับรางวัลนะครับ เชิญกันครับพีค อ๋อสนับสนุนงานโอ้ขอบคุณมากครับโอ้โห เชิญเลยครับเชิญเลยครับเชิญเลยครับ
และ คู่ที่สองรอบรองชนะเลิศ 12 ปี เสื้อสีเขียวแขนส้ม พี่มาคาเดมี่ พบกับเสื้อสีเขียวแขนสีฟ้า YNCB โนนแดง แล้วก็สนาม 9 ปีรอบรองชนะเลิศคู่ที่สอง เมืองย่าอะคาเดมี่ นะครับแดงดำ พบกับพี่บอยอะคาเดมี่ เขียวส้มครับผม
ขอเสียงปรบมือให้กับนักกีฬาทั้งสองสนามครับผม โค้ชจักรไปไหนครับโค้ชจักร
ครับอยู่นี่ฮะอยู่นี่ฮะ
ให้เสียงภาษาไทยด้วยครับ
โอเคครับ ผมกำลังอินกับU9ครับอะไรนะ กระจัดกระจายทีมอยู่อีกทีนึง <laughs> เก่งไม่เก่งไม่รู้อะฮะสามารถตั้งทีมมาฆ่าทีมตัวเองได้อะ
รวมมิตรกระจายกระจายทีมเชิญที่กองอำนวยการนะครับมารับเงินอัดฉีดของท่านนะครับ แหมชนะเป็ดย่างครับมานะครับมารับเงินครับหมอตายจัดให้ครับ
ขอบคุณเมื่อกี้นี้จาก สนับสนุนจากพิกอะคาเดมี่ด้วยนะครับ
ขอบคุณทีมงานผู้ปกครองผู้สนับสนุน ช่วยงานนะครับ500 บาทนะครับ
ขอบคุณมากสำหรับ
ขอบคุณ พีคอะคาเดมี่ครับ
ผู้ปกครองกองเชียร์กองพิกอะคาเดมี่กับขอบพระคุณอย่างสูง
พีคอะคาเดมี่เข้าไปรอในรอบต่อไปแล้วนะครับเป็นทีมแรกครับ ส่วน เงียบกริบครับก็ตกรอบครับ ขอบคุณไปด้วยนะครับสำหรับเงียบกริบครับที่ส่งทีมร่วมการแข่งขันในครั้งนี้นะครับ
โค้ชทีมรวมมิตร ส่งตัวแทนมารับเงินอัดฉีดด้วยนะครับให้เวลาแค่2 นาทีมิฉะนั้นแล้วจะเป็นของส่วนกลางทันที
แหมคนหมอกระโดดหัวเข่าลุดยินเมื่อกี้นี่
รีบมารับรีบมารับโค้ชทีมรวมมิตร FC มารับเงินอัดฉีด
เชิญเลยครับโค้ชจักรครับ เดี๋ยวให้
มาชมเกมในสนามU12 นะครับ โนนแดงในชุดเขียวตองครับกับพี่ไมค์อะคาเดมี่ครับในชุดเขียวส้ม ประมาณนั้นนะในหน้าจอนี่ถือว่าสีตองนี่เป็นโนนแดงครับ พี่ไมค์นี่เขียวส้มครับเล่นต่อครับจังหวะนี้เดี๋ยวพี่ไมค์ดักได้พี่ไมค์มาพี่ไมค์ไหลเข้ามาด้านในเบิ้ล 1-2 แม่จังหวะนี้พลาดเข้าตองโอ้ โห ลูกไปลูกไป โอ้โหกลายเป็นพิมายอะคาเดมี่ครับยิงขึ้นนำ YNCB โนนแดงแล้ว 1-0 ในนาทีแรกเท่านั้น
เทน้ำมันลงกองฟืนหรือเปล่า
โอ้โห
พี่มายแคเดมี่เทน้ำมันลงกองฟืนหรือเปล่าไฟจะลุกโชนหรือเปล่า
เมื่อเช้านี้ยิงยังไงก็ไม่เข้าฮะต้องไปโดนจุดโทษแล้ว วันนี้นี่นัดนี้นี่จังหวะแรกเลยครับมาเลยครับพิมายอะคาเดมี่ฮะ
ไฟจะลุกท่วมสนามไหมพี่ไม้
ทนทนทน
นะครับโยนน้ำมันเข้ากองฟืนซะแล้ว
ทน
โอ้จังหวะนี้ก็กลายเป็นเตะมุมของ
คิดเลย
ยังไงออกหลัง
นี่ครับจ่ายจริงครับ
เตะมุมครับ
ดึงไปดึงไปดึงไปทนดึงไปอย่าไปหา
หมอตายครับอัดฉีดรวมมิตร
เตะ
เขาอย่า
FC ครับ
มุมครับ
ไปหาเขา
โอ้โห
กลายเป็นเตะมุมของพี่มายอะคาเดมี่
จำนวนเงิน 1,200 บาทครับ
กล้าดูเสาด้วยกล้้าดูเสาหลังด้วย
โอ
กลายเป็นเตะมุมของพี่มายอะคาเดมี่
เสียโอพูดอย่างนั้นลูกหลานพวกเราเป็น
เข้า 2-0
2-0
เฮ้ยเฮ้ย
สกอร์ทั้งสองสนามครับ
โอ้โห เกิดอะไรขึ้นเกิดอะไรขึ้นครับ
อยู่เก้าก็ยิงครับฟรีคิกสวยๆครับ
โอ้โห
เป็นเมืองย่าครับออกนำพิมายคาเดมี่ครับ 1-0ครับ
ทนมาเลยทนขึ้นไปเลย
สำหรับอยู่เก้าครับ
กล้าขึ้นไปกล้า
ยิงฟรีคิกสุดสวยครับเมื่อกี้นี่ กัปตันทีมนะครับของเมืองย่าครับ
ไล่น้อยไล่น้อย
เฮ้ย โอ้โห
เอาแม่นเยี่ยม
ไม่รู้จะดูสนามไหน ไม่รู้จะดูสนามไหน มันทุกสนาม
ยิงเลยทนทน
โอ้เอาแล้วครับตอนนี้เกมตึงแล้วนะครับ
ไอ้โน่ โน่โน่
โนนแดงอยู่เฉยบ่ได้แล้วต้องบอกว่าอย่างนั้นแหละฮะ
โน่ เสาเสา
โนนแดงฮะโอ้โหตาม
กล้ากล้า
0-2 ครับ โนนแดงนี่ต้องบอกว่า 3 นัดนี่ยังไม่แพ้ใครเลยนะฮะ
เน้นตรงกรอบไหมทนเน้นตรงกรอบพอ
เข้ามาแบบชนะรวดมาเลยฮะ
ยิงไปตรงกล้านะ
ตอนนี้มาลุ้นกันครับนนแดงได้ฟรีคิกระยะอันตรายครับ
เสาสองไปเลยยันเสาสองไปเลย
ยิงไปชนกำแพงครับ ออกไปนะครับนนแดงได้ทุ่ม
โอ้โห
บอลบอยไปไหนครับบอลบอยยู9ฝั่งทิศตะวัน
กล้าถอยมากล้า
ออกครับบอมไปไหนครับ
เหลือแต่เก้าอี้กับลูกบอลวางอยู่
อย่าลูกบอลนะครับลูกบอลน้อย
อ้าว
บอลครับบอล
ปวดเข่า
สนามหนึ่งครับสนาม
บอลครับ
ไอ้บิ๊กไป
หนึ่งครับบอลครับบอล
บิ๊ กไป บิ๊กไปเก็บบอลไหมลูก นิดเดียวครับช่วยกันครับ
เร็ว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 
บอลสุดท้ายแล้วครับเหลือไป
กล้ายืดมากล้า
อยู่ตะวันออกเอาบอลต้องไล่สดไปด้วย
ง่ายๆจะเป็นตุ่มเป็นดาวแล้วหลังเรายืนยังไง
โนนแดงสกัดได้นะครับเตะขึ้นหน้าไปแต่ยังไม่พ้นพี่มาคาเดมี่
กล้ากล้า กล้าทางออกมากล้า
โนนแดงว่าอย่างไรครับเปิดยาวไปหน้าประตู
สวย
เปิดนะจับได้ไม่ได้ยิงได้ไม่ยิงได้
กล้ามอง
เสนอมา
โดนแดงได้ลูกเตะมุมครับฝั่งขวา โนนแดงจะเปิดไปหรือว่าอย่างไรนะตอนนี้เพื่อนๆก็รออยู่ที่หน้าประตูครับรอมงทำประตู
โอเว่นขึ้นไปเลยโอเว่นขึ้นไปเลยขึ้นไปเลยโน่เดินอีกโน่เดินอีก
นะ
โน่โน่
มงได้ไหม
ไม่มองหรอ ยิงเลย
โนนแดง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 
เจ็บเล่นเจ็บเล่นยืดไอ้ก้าเลยก้าเลย เย็บกันง่ายๆเลย
วะเบบาหวดถึงขึ้นมาใหม่ครับ
ก้าเอาไปก้ายับไปก้า
อย่างได้อยู่ครับโนนแดง เข้าทางผู้เล่นของพี่ไม้ พี่ไม้บังบอลไว้ได้แหมติดผู้เล่นของโนนแดงครับ
ก้าอย่าเย็บก้า
โนนแดงไหลเข้ามาในมีตัวเติมยกเร็วเอ้า สกัดจังหวะนี้ยังได้ครับพี่ไม้พี่ไม้
ก้าอะไรก้า ก้าบังไว้บังไว้
พี่ไม้อะคาเดมี่ พี่ไม้อะคาเดมี่เข้าทางอย่าง
ระวังครับระวังนะครับระวังด้วยนะครับ
ได้ต่อครับ ยังได้อยู่ครับ
น้องๆครับเล่นฟุตบอลเป็นฟุตบอลนะครับ
ก้าดู
น้องๆครับเล่นฟุตบอลเป็นฟุตบอลนะครับ
ตัวก้าดูตัว อย่ายืดมือก้าบอกให้เลยดูตัวนะ
เราถ่ายทอดสดอยู่นะครับเราสามารถ replay พฤติกรรมของน้องๆได้ ควบคุมดูแลพฤติกรรมตัวเองด้วยให้เหมาะสมนะครับ ตอนนี้ออกไปแล้วนะครับผม
เฮ้ยมึงอยู่ตามคนแล้วนะเฮ้ยหาคนปิดดิ
จะเป็นลูก เตะมุมครับของพิมายอะคาเดมี่
อย่ายืนคนเดียว เฮ้ยหาคนปิดบอลอ่ะเลย
โอ้ เกม ต้องบอกว่าตลอดทั้ง2 วันนี้เห็นฟอร์มของโนนแดงวันนี้นี่โอ้โหฮะเรามาดูแล้วฮะว่าเกมบุกของโนนแดงนี่
หาคนปิดหาคนปิด
จะสามารถทำอะไรพี่หมายได้ไหมแล้วมาถึงตรงนี้ครับ
ยาวยาว หยิบบอลเล่น
เพราะว่าตามอยู่ 0-2 ตอน
เสร็จแล้ว
ลูกนี้แหละ
นี้
โอ้โห
มาไม่ต้องเสียดาย
ไม่
กล้าดู
เข้าสู่เกมเข้าสู่เกม
พอ
โอ้เกือบไปแล้วครับจังหวะนี้ครับ
ดูบอลไม่ถอยไม่ถอยไม่ถอยขอลูกแรกลูกสองมาลูก
ทนพอ
ไม่ถอยทน
บอลตั้งเตะจากหน้าประตูของพี่ไมค์อะคาเดมี่
กล้าดูบอลกล้า
พี่ไมค์อะคาเดมี่ยกมาจังหวะนี้เอ้า เข้าทางครับยังได้อยู่ครับพี่ไมค์
เดี๋ยวเราจะมีคู่พิเศษนะครับก่อนคู่ชิงนะครับ
ทน
เป็นการเจอกันของดอน
ออกไปดิออกไปดิ
ไม่ใช่หำเท่านะครับเนาะ หำเท่ากับมะค่านะครับเอาโสโอเคครับ
กล้าเลิกกล้า
นะครับพี่ไม้ลูกนี้ยิงไม่ตรงประตูครับผม
ยับขึ้น ยับขึ้นไปหายทนกล้า
ทำให้โนนแดงได้ลูกตั้งเตะจากหน้าประตูตัวเอง
ไปหายทนเลย
เปิดเกมบุกไปครับ
ไปหลังเลยกล้าไปเลยหน้าตัว
คู่ต่อไปครับสมบัติอะคาเดมี่พบกับเมืองย่างครับ เอาละครับพี่ไมค์อะคาเดมี่ตามมาแล้วครับ
กล้าด้วยกล้าไปด้วย
1-1นะครับน้องกรรมการเนาะใช่ไหมครับ1-1ใช่ไหม
กล้าพอบอกไอ้ถอยไปก่อนจังหวะน่ะดู
1-1 โอเคครับ พี่ไมค์อะคาเดมี่ครับตามมาแล้วครับ
ดัก
นี่
ไอ้เนี่ยบอล
ครับเมื่อวานนี่ไปเดินสายอยู่แถวขอนแก่นครับพี่ไมค์อะคาเดมี่นี่
อยู่เก้านะครับใครคู่นี้ใครหลุดเข้าไปชิงก็หนาวหนาวครับผมเพราะว่าทีมที่รอชิงอยู่
กล้า โอ้ย ไอ้เนื้อ
กระจัดกระจาย FC นี่น่ากลัวสิ้นดี
กล้าเล่นหน่อยดิ ดูตรงนี้ดิ
มีแรงเตะไหมโค้ชหมองดูแลดีเดี๋ยว
กล้าไปกล้า
โอ้ตอนนี้เป็นไงครับมาดูโดนแดงลูกนี้ได้ไม่ได้
กล้าไปกล้าไป บอลเล่าบอลเล่าบอลเล่า เหนือไปเอาบอลเหนือเหนือ
โอ้โหครับU9ครับฟรีคิกของเมืองย่าเมื่อกี้นี่อย่างสวยอีกแล้วครับ 2-1 ครับ
โอ้ยโทษเลย ตามเร็วตามหน้าบอลหนึ่งคนหน้าบอลหนึ่งคนเข้าบอลเลยหนึ่งคน กล้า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 
เอาละครับพี่ไม้มาแล้วครับ
เมืองย่านำ2-1แล้วล่ะครับผม
ครับผม U9 ครับเมืองย่านำแล้วครับ
ทนเล่นหน่อยทน
โอ้นำอีกแล้วครับโอ้โห
ไปขึ้นไป
ใช่ครับ
ขึ้นไป ไปอยู่หลังเขากล้าดูก่อนกล้า
เอา
ตอนนี้พี่มาคานามี่รุ่นอยู่12ได้เปิดประตูเข้ามาโอ้โห ขาด ลูกโค้งเห็นเลยนะครับ
คู่ต่อไปนะครับสมบัตินะครับกับ
มา
เอาลูกนึงก่อนลูกนึงก่อนลูกนึงก่อนเร็ว
เมืองย่านะครับ ในรุ่นยู2ครับ สมบัติกำลังวอร์มอยู่เมืองย่าก็พร้อมแล้วครับ
บอกให้ยืดเส้นยืดสายก็อย่างนั้น
เอาแล้วนะครับผมโนนแดงครับตอนนี้ต้องรีบยิงประตู 1-0 1-2 กลับมาให้ไวที่สุดก่อนเป็นลำดับแรกนะครับ
เล่นไม่เสียใจเลยเลย
พี่ไมค์คานามี่ได้ทุ่มครับอยู่ฝั่งขวาของตัวเอง เอาแล้วนะครับโนนแดงสกัดไปได้
โค้ชจักรไปไหนครับโค้ชจักร
ครับอยู่นี่แหละฮะ
ครับพี่ไมค์คานามี่ได้ลูกเตะมุมต่อเนื่อง
ทนมึงจะลงมาทำไมขึ้นไป
โนนแดงเอ๊ะแบบนี้ดูแปลกๆไปนะครับโนนแดงดูแปลกๆไปไม่เหมือน
แล้วโอ้ยเสาครับ อ้าวเข้าไปแล้วครับกรรมการบอกเข้าไปแล้วครับโอ้โห
เป็นประตูครับเป็นประตูครับเป็น3ประตูแล้วครับ 3-0แล้วโอ้โห
โอ้ ไปกันใหญ่เลยครับตอนนี้สกอร์ครับ
โนนแดงไม่รู้เป็นอะไรครับ
โอ้โห
ช็อตครับ
และ ตัวเต็งชัดๆนะครับ
โอ้โหครับ
แต่ช็อตไปเฉยๆ
นี่แหละครับฟุตบอลครับอะไรก็เกิดขึ้นได้ครับ
โอ้ โห ช่วงไปพักไปเหยียบปลั๊กไฟแถวไหนหรือเปล่าครับตอนนี้ครับโนนแดงครับ
โอ้
ช็อตไปดื้อๆเลยครับ โอ้ถือว่าผิดฟอร์มเลยครับวันนี้ครับนัดนี้ต้องบอกว่านัดนี้เลยครับ
แต่นั่นแหละครับผม
โอ้ เอ้าเฮ้ย
ลิเวอร์พูล 3-0 จะกลับมาชนะ 4-3 ได้นับภาษาอะไรกับนนแดงที่จะกลับมาไม่ได้
อ้าวมามีประตูอ้าวเมืองย่าออกนำอีกแล้วครับขึ้นนำไปอีก ในเรื่องของยูเก้าครับ
คิดเลย
มาลูก
3-1แล้วครับเมืองย่าออกนำพิมายคานามี่3-1สำหรับU9
เนี่ยโค้ชโจนี่จะคุม2สนามพร้อมกันได้
กล้าไปแล้วกล้า
แน่นอนวะ
กล้าไปเลยกล้าไปนานเลย
โอ้โห
ครับตอนนี้นนแดงกำลังนะตั้งกระบวนบุกอยู่นะตั้งกระบวนบุกอยู่ลูกแรกจะมาตอนไหนลูกแรกจะมาตอนไหน
ใจเย็นใจเย็น
โอ้
ออกหลังนะครับได้ลูกเตะจากประตูโนนแดง หมดครึ่งแรกนะครับผม และสำหรับครึ่งแรกรอบรองชนะเลิศขอโทษนะรอบก่อนรองชนะเลิศคู่2พิมายอะคาเดมี่ ออกนำโนนแดงอยู่ 3-0 นะครับสำหรับ U12
เล่น
ส่วน U9 ปีก็เข้า
ลูกเตะมุมชิดกู้ยืนชิดเขาแบบ
ท้ายของครึ่งแรกแล้วนะครับเบิร์นย่าออกนำพิมายอะคาเดมี่อยู่
ยืนไม่เป็นหรือไง มันยืนไม่เป็นหรือไงทำไมไปมองแต่บอลมองคนดิ
3-1 จบครึ่งแรกด้วยสกอร์นี้ครับ
บอลลูกเตะมุมสอง
พัก2 นาที
ทั้งนั้นเลย ง่ายๆทั้งนั้นเลยบอลแทบไม่มีอะไรบอลเขาก็ตามจังหวะเขาเราประมาทเอง ชิดก็คือชิดดิบอกให้ชิดคือชิด
โฉนดสปอนเซอร์อยู่
จังหวะโต้โดนพุ่งเข้าจุดตบบอลไม่ต้องรอเลยไปก่อนเขาเลย
มีอยู่
ไม่งั้นเขาบัง พยายามชิงจังหวะเล่นก่อน
ขอบคุณ
มีเวลา เอาคืนให้เร็ว
ผู้สนับสนุนนะครับ
วิ่งเต็ม speed หน่อย
คุณอำนาจนะครับเสียนาฏอาหารทะเลสดนะครับเสียหน่อยครับ อาหารทะเลสด
สำหรับ U9 นะครับแข่งขันรอบรองชนะเลิศหยุด สิ้นสุดจบคู่นี้แล้วนะครับเราจะให้ทีมที่เข้าชิง
ไปเข้าไปมีตัวประกบทุกคน
นะครับ และทีมที่ชิงที่
ไม่ใช่ปล่อยเขาว่าง
3ได้มีเวลาพัก
ปล่อยเขาว่าง
นะครับ20 นาทีนะครับผมให้เก็บแรงสักนิดหนึ่งนั่นก็หมายความว่านะฮะ
สั่ง
พอแข่งคู่นี้จบนะฮะรอบรองคู่นี้จบ
อะไร
จะพักดูเชียร์นะฮะ U12 1 คู่นะฮะพอพักเชียร์ U12 1 คู่จบเราจะกลับมาชิงที่ 3 ก่อนนะแล้วก็ต่อเนื่องโดยยิงชนะเลิศชิงชนะเลิศทันทีอันนี้สำหรับสนาม U9 นะครับขอแจ้งโปรแกรมดังนี้สรุปนะครับ U9 นะฮะ รอบรองชนะเลิศเหลืออีกครึ่งหนึ่งหลังจากจบครึ่งหลังแล้วเราจะให้ทีมที่ชิงที่3นะฮะพัก 20 นาทีเชียร์ 12 ปี 1 คู่นะครับแล้วจะกลับมาชิงที่ 3 และชิงชนะเลิศแบบต่อเนื่องครับผม ตอนนี้ครึ่งที่ 2นะฮะ ของ U12 ลงสนามมาแล้วครับ
ขอบคุณสปอนเซอร์ก่อนนะครับขอบคุณกำนันเอสนะครับกำนันตำบลขามเท่านะครับ ขอบคุณคุณหนุ่มคุณหนุ่มนะครับจากขามเท่านะครับขอบคุณไปยัง คุณบอมและคุณเบนนะครับขอบคุณไปยังคุณน้ำคุณฉ่ำนะครับ ขอบคุณไปยังพี่หมายนะครับคุณจวบคุณเอ๋นะครับหมูสดนะครับ ขอบคุณไปยังร้านติ๊กติวครับขอบคุณไปยังร้านเจ๊แจ็คนะครับ
ทางออกตัวโน้วิ่งหน่อยยืดไปดิไอ้โน้
ขอบคุณไปยังเพิ่มพูนนะครับ เกษตรนะครับ ขอบคุณไปยังเศรษฐีโมบายนะครับ ขอบคุณไปยังปลัดเทศบาลตำบลมะค่าอ่าวนะครับ ขอบคุณไปยังกำนันชัยวัฒน์นะครับกำนันตำบลมะค่านะครับ ขอบคุณไปยังที8ลูกเทียนฟาร์มครับขอบคุณไปยัง สองพี่น้องนะครับขอบคุณไปยัง
ไปเชื่อมหน่อยเหนือไปเชื่อมหน่อยเหนือไปเชื่อมหน่อย
น้องแผ่นดินนะครับขอบคุณไปยัง AT Copy นะครับขอบคุณไปยัง ท่านสทสมแสงนะครับขอบคุณไปยังพีคอะคาเดมี่นะครับที่ช่วยสนับสนุน
โตโน่ เชื่อมเซตยืดออกมาดิ ตามผู้หน่อย
ในการจัดการแข่งขันในครั้งนี้นะครับขอบคุณไปยัง พิมพ์รัตฟาร์มนะครับขอบคุณไปยังริเวล่าวิลล่ารีสอร์ทนะครับอยู่ที่นครนายกนะครับ
ตรงกลางนั่นแหละตรงกลางน่ะดักเอา
ขอบคุณไปยังตอเจริญทรัพย์นะครับอาหารสัตว์ทุกชนิดครับอยู่ที่ตำบลมะค่าครับอยู่ที่ทองแถบนะครับ
หน้าบอลหน้าบอลหน้าบอล
ขอบคุณไปยังธาราฟาร์มนะครับจำหน่ายปุ๋ยขี้วัวเม็ดนะครับ ขอบคุณทุกๆคนทุกๆท่านนะครับที่ร่วมส่ง นักกีฬามาแข่งขันในครั้งนี้นะครับขอบคุณครับ
และตอนนี้ทั้งสองสนามก็ทำการแข่งขันต่อเนื่องนะครับผม
กำแพงหน่อยกำแพง
โดยเฉพาะอย่างยิ่งสนาม 12 ปีนะครับ
โอเว่นบังหน่อย
อาคาเดมี่ยังบุกอยู่นะครับผมขนาดนำ
กำแพง
3-0 ยังไม่ลดละนะครับยังจะยิงประตูที่ 4 อยู่แต่ไม่ใช่เรื่องง่ายครับเพราะนนแดงของเขาก็เคยทำให้เห็นมาแล้วทั้งรอบแรกและรอบสองนะครับผม ตอนนี้อยู่9ก็กำลังลุ้นกันสนุกสนานเช่นกันไม่แพ้กันนะครับทั้งสองสนาม
โดนโอเว่นออกมาเว่น
มีสกอร์ทั้งสองสนามนะครับสนาม 12 ปีนะครับ
แบ็ค
พิมายนำอยู่ 3-0 แต่สนาม 9 ปีนะฮะ
โน่ยืนเซนเตอร์คู่โตโน่
พิมายตามอยู่ 1-3 นะครับผม
เขาเลย
แล้วแม่ไปเข้ามือผู้เล่นของโนนแดงครับจังหวะนี้ฮะ
อ่านพี่มัน โดนใส่หน่อยไปรับ
ความเร็วออกมาเหมือนกันครับโนนแดง โนนแดงแหมจังหวะนี้ผู้เล่นของพี่ไม้เข้าไปสกินไว้แล้วแล้วก็
ให้เสียงให้เสียง
กลายเป็นบอลออกหลังไปเลยครับตรงนี้ฮะ
ตามมาตามมาอีก ตรงกลางช่วยตรงกลางหน่อย
โอ้เจมบุกของโนนแดงช็อตไปดื้อๆเลยครับนัดนี้ครับ
ช่วยตรงกลางหน่อย ถึงดีเก็บเล่น
อันนี้อาจจะมีผลมาจากที่ว่าเรื่องของความฟิตนะครับผมพอเจอ
ได้
อย่าหันหลังดิ
วันเดียว2แมตช์3แมตช์ก็อาจจะมีผลเป็นไปได้นะครับ แล้วโดยเฉพาะอย่างยิ่ง
ทีม
นะครับวันนี้แข่งช่วงบ่ายด้วยนะฮะบ่ายแก่ๆแล้ววันนี้อากาศ
ดี ไอ้โน่ อย่าหันหลังเข้าบอล
นะฮะไม่เย็นสู้เมื่อวานอาจจะมีผลต่อนักฟุตบอลนะครับแต่จะไม่ใช่ข้ออ้างครับผมนะสู้กันเต็มร้อยตลอดไม่ว่าจะอากาศอย่างไรว่ายังไงครับ
เล่นอะไรมันวะ
ท่านประจักษ์
อย่างน้อยๆนี่ใครไปถึงรอบชิงรอบเข้ามาถึงรอบรองนี่มี4นัดแล้ววันนี้ครับพอเรามีชิงอันดับ3ด้วยมาต่อครับพี่ไม้
แกออก ไปเชื่อมหน่อย
มาแล้วโหนนแดงเอาลื่นเฮ้ยเดี๋ยวเลยโอ้โห เกือบโดนลูกสี่ครับ โหนนแดงยกมาแล้วจังหวะนี้โอ้โห ข้ามคานไปครับ
คน
U9 พี่หมายตีตื้นมาแล้วครับ U9
เอาแล้วครับ
พี่หมายตีตื้นมาเป็น2-3
ดักเอาตรงกลาง
เอาแล้วสิ
ผมคุณเข้าไปอีก
เอาแล้วครับไม่แน่ไม่นอนทุกอย่างครับตอนนี้สำหรับ
ไปตรงกลางไปช่วยตรงกลาง
U9 ครับ ส่วน U12 ตอนนี้นี่พี่ไม้จะถือว่าคุมความได้เปรียบเยอะเลยครับ3 สกอร์ที่นำอยู่ครับ
ดักเอา ถึงเร็วเร็วเข้าไป
แล้วก็เตะสาดทิ้งขึ้นมาข้างหน้าครับกลายเป็นบอลทุ่มของนนแดง
คุณกับเส้นไล่กับเส้นมาไล่กับเส้นมาไล่กับเส้นมา
ทุ่ม นนแดงยกมาครับเก็บได้ไหม
บอลเล่นเก็บบอลเล่นเก็บบอลเล่น
ปล่อยบอลแบบนี้เอ้าเฮ้ยได้ไหมแม่ยังสกัดไว้ได้ครับพิมายอะคาเดมี่ โอ้จังหวะช่วงท้ายๆครับจังหวะสุดท้ายนี่ยังเก็บไม่ได้ครับสำหรับนนแดง
ทนชิงเล่นหน่อยทนชิงจังหวะเล่นหน่อย
และตอนนี้ปรากฏว่าเป็น
เล่นได้อยู่ ไล่เส้นไป
ทางด้านของ นนแดงได้ทุ่มครับนนแดงทุ่มเข้ามาไม่พ้นครับ
โดนเก็บเล่น
นนแดงยังเปิดเข้ามาที่หน้า
นี่
ยังไงครับจะเลี้ยงได้ไหม 2-1 2-1 จะผ่านได้ไหม 4-1 จะผ่านได้ไหม
ให้
นะครับผม 2-1 ยังผ่านได้โอ้โห
บังใจคนเยอะใจ
นะครับผมไม่รอดครับ 3-1 ไม่รอดแต่ยังได้อยู่นนแดงยังได้อยู่มาที่เบอร์15เบอร์15ยิง
โอ้
โอ้อาจารย์ว่าไงอาจารย์บอกเล่นไปครับเล่นไป
เตะทิ้งแล้ว
เก็บบอลเล่นบังเล่นบังเล่น
โดนที่บอลอาจารย์ว่าอย่างนั้นครับโดนที่บอลนะครับผม
โนโน่โน่ตามมา คนไปแล้วมอง
ได้ครับ
นนแดงยังมานนแดงยังมาผมบอกแล้วครับนนแดงในของแท้แต่ว่าไม่รู้เป็นอะไรถึงช็อตไปในครึ่งแรกนะครับผมนนแดงมาอยู่ฝั่งขวาเปิดเข้ามายิงเลยครับไม่ตรงประตู
ได้ครับ
มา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 จอกมาจอกมาอย่าเดินจอกมาเข้ามาแล้ว
โอ้โห เกม
ตรงกลาง
นนแดงตอนนี้ดูดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัดเลยครับแต่สกอร์แรกยังไม่มาครับ
เอาเล่นแล้วเอาเล่นแล้ว เอาเล่นแล้วเดินเดินคนเดิน
พิมายอะคาเดมี่อยู่12ชะล่าใจหรือเปล่า 3-0 พอหรือเปล่า 3-0 พอหรือเปล่าพิมายอะคาเดมี่
คนเก็บเล่น ถึงเก็บคน
3-0 ชัวร์แล้วใช่ไหมถามตัวเองด้วยพิมายอะคาเดมี่
ฟาวฟาวฟาว
เอาเฮ้ยตรงไหนฮะ
โน่ ตรงกลาง ดักเอานะดักบอล
เดี๋ยว
อาจารย์ว่ายังไงครับอาจารย์
ไม่มั่วนะ
ฟรีคิกครับ
โอ้ระยะอันตรายครับระยะอันตราย
ฟรีคิกครับโอ้โห เอาละสิ
บอกตรงๆครับ
โน่
บอกแล้วครับพี่ไม้ครับอย่าอ่อยครับอย่าอ่อย
ไหลไหลให้ตัวยิงอ่ะ
นะครับ ถ้าลูกนี้ขึ้นมาเกมกลับมาเดือดแน่นอน
บอลตามอ่ะ
ถ้าลูกแรกมาเกมกลับมาเดือดแน่นอนครับ
เฮ้ยอะไรครับ อยู่เก้าคืออะไรโอ้โหจุดโทษครับ
เอาแล้วครับ
เฮ้ย
ไหลนะ
อยู่เก้า
เอาละสิ
พี่ไม้ได้จุดโทษ
ไหล
โอ้โห เอาละสิครับอยู่เก้าได้จุดโทษครับ
บ้าแล้วครับบ้าแล้วพี่ไม้บ้าแล้ว
โน่เรียกบอล
นะครับสนามเล็กก็ได้จุดโทษสนามใหญ่ก็นำ 3-0ไม่รู้จะดูไหนดี
เร็ว
เอามาดูจุดโทษกันครับอยู่เก้าพี่ไม้ได้ยิง
วิ่ง
3-3 ครับผม
ยอดมายอด
พี่ไม้ไล่มาเป็น 3-3 ครับอยู่เก้า
โอ้โหเกิดโอ้โห
นะครับ พี่ไม้เสมอกับเมืองย่าที่ 3-3 ครับ
เต็มหัว โอ้ย
เรามาดูครับโนนแดงจะมาไหมลูกแรก
เร็วเร็วเร็ว
โอ้ ตัดสินด้วยจุดโทษหรือเปล่าอยู่9 <laughs> โอ้ยลุ้นกันขนาดนี้เชียวเหลือนะครับโนนแดงยังไม่ยอมแพ้ครับยังได้ลูกเตะมุมอยู่ เอาไปลูกทุ่มครับลูกทุ่ม
มุมเร็วเร็วเร็ว
จากทุ่มเปลี่ยนมาเป็นเตะมุมอย่างแน่นอน
ยังเป็นเตะมุมของนนแดงครับจังหวะนี้ครับมาดูครับเวลายังเหลือประมาณ 4-5 นาทีแล้วครับโยกเข้ามาแล้วโมงไม่ได้ครับ กรรมการยังให้เป็นเตะมุมครับ ยังคงเป็นเตะมุมอีกครั้งของนนแดง
เมืองย่าอะคาเดมี่มา standby ได้เลยนะครับ U12 U12 ครับเมืองย่าอะคาเดมี่มา standby ที่
โอ้โห จอยังไม่ได้ครับ
ไปยืดไปยืดไป
โอ้โหนนแดงครับจอครับเมื่อกี้นี้หมาใหม่ครับนนแดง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 แล้วยิงโอ้โห ไปไหนครับลูกนี้
ตั้งลงตั้งลงเร็ว เร็วเร็ว
โอ้โหนะครับนนแดงนะครับ ไม่รู้ว่าเครื่องร้อนช้าเกินไปหรือเปล่านะมันร้อนเอาครึ่งหลังและสกอร์ตามหลังอยู่3สกอร์นะครับผม แต่ครับนนแดงก็ต้องเป็นนนแดงครับ
เก็บเล่นหน่อยเก็บเล่นหน่อย
นะไม่ได้ยินเสียงนกหวีดหมดเวลา นะครับก็สามารถที่จะนะทำให้เกมกลับมาได้ลุ้นต่อได้
ตามหน่อยตามหน่อย
เข้าสู่ช่วงท้ายแล้วนะครับสำหรับ รอบก่อนรองชนะเลิศคู่ที่2
เอาเลยพี่ใบ จบไปโอ้โห ลูกตีไม่มาครับ
เลย
โอ้โหหลังลอยของนนแดงครับเมื่อกี้นี้
กาก้ากาก้า
นนแดงรู้สึกว่าบุกทั้งทีมนะฮะทำให้ด้านหลังเนี่ยนะครับเกิดนะฮะช่องโหว่หรือว่าจำนวนคน
บอล
นะฮะเป็นรองนะครับผม อ้าวนนแดงได้ทุ่มครับมาไหมลูกแรกมาไหมนนแดง ทีมไมค์คาเดมี่ตัดได้ครับเบอร์10อีกแล้วครับผม
อย่าเลี้ยง
นนแดงได้ทุ่มครับ
ไปเสร็จไป
สมบัติกับเมืองยานั่งลงนิดนึงครับนั่งลงนิดนึงครับ น้องนั่งลงนิดนึงมองไม่เห็นครับ คุณยายมองไม่เห็น
ยังคงเป็นบอล
น้อง นั่งลงหน่อยครับมองไม่เห็น นั่งลงหน่อยลงหน่อย เมืองยานั่งลงก่อนเมืองยานั่งลงก่อนนั่งลงก่อน บังผม
นะครับนนแดงได้ทุ่มมาครับผม
นะ
คุณ
เอาละครับช่วงท้ายแบบนี้ครับโอ้สกอร์นี่มันมี3ลูกนี่แหละครับปัญหาครับ แล้ว
หลักการตรวจหลักนะครับต้องตรวจสอง
โอ้โห
ตรวจแล้วสองอันนะครับเนาะ สองเต็มนะครับถึงจะลงได้นะครับ
ออกไปเลยครับทำให้พิมายอะคาเดมี่ได้ลูกเตะจากประตูของตัวเองครับ
ตักเอา
เอาละครับตอนนี้เดี๋ยวผมขอมาที่U9ที่ สกอร์มัน 3-3 อยู่ตอนนี้
หน่อยตัวหน่อย
ยิงเฮ้ยเฮ้ยโอ้โห ส่วนU12ตอนนี้สกอร์มันขาดไปแล้วในช่วงท้ายครับแล้ว U9 ครับเอาละครับตัดสินกันไม่ลงครับในเวลา
เล่นหน่อยเล่นหน่อยเล่นหน่อย
เสมอกันไป 3-3 เอาละครับโค้ชโจวิ่งไปสนามU9แล้วก็แบบนี้ครับ U12 นี่ไม่น่ามีปัญหาแล้วครับต้องว่าอย่างนั้นแหละ
โอ้ รวมมิตรนี่
ครับ
รอชิงเรียงเดียวเลยดิ มามืด เอาละครับสิ้นเสียงนกหวีดเหมือนกันครับ เป็นพี่ไมค์คาเดมี่ครับ
นักกีฬาทั้งสองทีมรวมตัวกลางสนามลูกจับไม้จับมือกันครับผมปีหน้าฟ้าใหม่เจอกันอีกนะครับผม
ขอบคุณไปยัง YCBN นนแดงครับที่ แข่งขันนะครับ